สวัสดีครับเจอกันแล้วนะครับวันนี้นะฮะอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ HITACHI นั่นเองนะครับเป็น HITACHI รุ่น ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า US สามนะครับผมมาวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำให้ชมกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นขีดสามขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเจ้าตัวขีดสามเนี่ยก็จะบอกถึงตัวรุ่นของเขานะครับที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าจะไม่ใช่เครื่อง direct ธรรมดาแบบเก่าแล้วนะเป็นเครื่องยนต์ common rail แล้วแล้วก็แน่นอนนะครับพอด้วยความที่เขาเป็นเครื่องรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะครับแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะทำได้ดีกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับอ่าทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับตอบสนองได้ไวมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวพามาดูสภาพนะฮะรอบๆคันของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับนี่นะฮะเริ่มจากแผงด้านข้างของเขาก่อนเลย ฝั่งนี้เนี่ยก็แน่นอนนะก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงหม้อน้ำกรองอากาศและก็หม้อแบตเตอรี่ของเขานั่นเองนะครับก็ตอนเช้าเนี่ยก่อนที่เราใช้งานรถนะครับเราก็สามารถเปิดฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วก็สวิตช์เอาปืนลมเป่าเติมน้ำฝั่งนี้ได้เลยนะครับอ่านี่นะฮะด้านข้างหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นะครับ HITACHI นะครับอ่าโลโก้ด้านหลังก็ติดมาเต็มๆเบ้งๆเลยนะครับกล้องหลังนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ safety ก็มาถือว่าค่อนข้างเต็มแล้วก็ครบดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่ะดูปั๊มกันหน่อยนะครับชึบนี่นะฮะ นี่นะครับสภาพหน้าตาปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับแล้วก็สภาพตัวลูกปั๊มของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากนะจุดรั่วซึมก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะพวกแผงกันเสียงกันความร้อนนะครับก็มีมาครบหมดเลยแล้วก็สภาพเนี่ยถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่ด้านข้างนะครับก็จะตีตา ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า US บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับสวยนะ boom arm นะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับคันนี้นะครับนี่นะฮะส่วนลงช่วงล่างก็ถือว่ามาสวยมากๆเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สเปคใบแท็กของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับใบแท็กเหล็กแล้วก็หุ้มเกียร์ยางมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเอาลูกค้าท่านใดเอาไปใช้งานในไซต์งานก่อสร้างนะครับเดินพื้นปูนพื้นถนนเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเขาจะไม่สร้าง damage หรือว่าสร้างรอยเสียหายให้กับตัวพื้นปูนของหน้างานนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่ นะฮะตะขอยกน้ำหนักนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยนะตามสายรถขุดของญี่ปุ่นนะครับนี่บุ้งกี่ก็เนื้อเต็มดีปกตินะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปนี่นะครับก็พอถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ผมก็เปิดฝาเครื่องยนต์นะฮะรอไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามสายรถขุดนะฮะสิบสองตันทั่วไปเลยเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวขนาดเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์อีซูซุ สี่ เจ เจ หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่าแน่นอนนะอีซูซุนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นและก็ที่สำคัญเนี่ยทำงานได้เงียบดีมากนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็ตามไซเคิลความเร็วนะครับยิ่งเป็นรุ่นใหม่ก็ยิ่งเงียบไปเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปนะครับด้านในที่นั่งบนขับกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแรงตัวเดินของเจ้าตัวนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยครับนี่นะครับผมก็ตัดขึ้นมานะครับสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนี้เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับอ่าเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะนี่นะครับ นี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยตัวนี้ก็มาเย็นพร้อมใช้นะครับเนี่ยนะฮะไอน้ำขึ้นเลยนะครับลูกค้าครับ <laughs> เอามาก็พร้อมลุยงานกับบ้านเราได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นกันก่อนนะครับตัวนี้นะ นี่นะฮะเดี๋ยวเริ่มจากตัวเดินกันก่อนนะครับ เริ่มเดินหน้านะครับ อ่า หลังนะครับ นะครับบิดขวานะครับ บิดซ้ายนะครับ นะ ขวานะครับนี่กล้องหลังก็ขึ้นปกตินะนี่นะครับซ้ายนะครับอ่าในส่วนของตัวเดินก็ใช้งานได้ปกตินะลูกค้าครับแล้วก็จังหวะการบิดตัวอะไรของเขาเนี่ยก็สู้แรงได้ดีปกตินะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองไฮดรอลิกกันบ้างนะครับนี่นะครับสวิงซ้ายขวานะครับกวักบูมเขาออกนะครับ นี่นะฮะยก arm ขึ้นลงนะครับนี่ครับ อ่าความหงายบุ้งกี่นะครับนี่นะฮะก็ใช้งานได้ครบปกติดีทุกอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันก่อนนะครับนี่นะฮะอ่าลอง test ปั๊มหน่อยนะครับ นะครับอ่าก็ยกตัวลอยขึ้นได้สบายๆนะตัวนี้นะครับในส่วนของแรงปั๊มไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้นิ่มและก็ทำงานได้แรงดีปกตินะตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว HITACHI นะฮะ ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า US สาม คันนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของแรงปั๊มแรงตัวเดินนะฮะแล้วก็เครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับอ่าก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะกับตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า US สาม คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ